สวัสดีค่ะ วันนี้นะ เรามาดูเพื่อนของเรานะ มีคนบอกว่านิบิรุเป็นคนร้ายนะ แต่เราว่านิบิรุไม่เคยเป็นคนร้ายเลยนะ นิบิรุเป็นคนที่อยู่ในสัจธรรมมาก เขาไม่ต้องการให้มีคนโลภอยู่เยอะในโลกนะ คนทำร้ายทรัพยากร คนที่ประกาศสงคราม คนที่สอนเด็กผิดๆ ฝึกเด็กรบ ฝึกเด็กทำคาร์บอมพลีชีพ การกดขี่ทางระบบวรรณะ การบูชายัญ การฆ่าสัตว์แจก การฝึกรบในทะเลจนปลาต้องตายนะ การมีนิวเคลียร์ การไปยิงนิวเคลียร์ที่ดาวอื่นๆ ซึ่งมันทำให้อากาศเป็นพิษต่อสิ่งมีชีวิตนะ คือถ้าเขาไม่ทำตอนนี้นะ เขาก็จะต้องไปเจอคนพวกเนี้ยที่เหลือจากการรบจากสงครามเนี่ย สุดท้ายเขาก็ต้องไปเจอคนพวกนี้อยู่ดีอะแต่ก่อนที่เขาจะให้คนพวกนี้ออกไปทำร้ายคนอื่นอะตามประเทศที่ประกาศรายนามสงครามทั้งหมดอะก็ถึงได้เจอทั้งหมด ก็ถ้าไม่ประกาศรายนามที่จะทำสงครามอย่างประเทศไทยสิ ประเทศไทยก็ไม่เจอ เพราะฉะนั้นเราจะบอกว่านิบิรุอ่ะไม่ใช่คนใจร้าย แต่นิบิรุมาจัดการประเทศที่ปิดน้ำไม่ให้ประเทศอื่นใช้ไม่ให้ประเทศอื่นเพาะปลูกข้าวอาหารการกิน ต้องการมองประเทศอื่นอด มีการไปเอาดินมาเพาะเชื้อจนเป็นเชื้อโรคขณะนี้ที่มันกลายพันธุ์เรื่อยๆ เพราะมันไม่มีในโลกนี้ ถ้ามันเกิดจากการตัดต่อยีนจากสิ่งมีชีวิตใดๆในโลกนี้ คือว่ามันจะต้องมีการมีภูมิคุ้มกันสะสมในสัตว์ตัวนั้นในยีนใดยีนหนึ่ง แต่มันไม่เคยมีปรากฏเลยในโลกนี้ สัตว์ทุกตัวต้องเรียนรู้การมีภูมิต้านทานไปพร้อมๆกัน ดังนั้นสิ่งนี้มันมาจากนอกโลกและมันมาจากคน แล้วพวกเขาเนี่ยสื่อสารด้วยคลื่น พวกเขาสื่อสารด้วยคลื่น พวกเขาจึงได้ยินเสียงของหัวใจของคนคิด จะทำดีทำความร้ายทำอะไร เขาถึงจัดการโดยไม่ลังเล เช่น พายุทอร์นาโด ขึ้นแล้วขึ้นอีก อะไรแบบเนี้ย หรือการดูดน้ำขึ้นไปเท ดูดน้ำขึ้นเป็นงวงๆแล้วก็ไปเทในพื้นที่ต่างๆ สิ่งพวกนี้หรือไปล่อประจุฟ้าผ่า หรือไปเปิดแสงให้มันแวบแวบแวบจนมันเกิดแผ่นดินไหวตรงบริเวณนั้น ก็เพราะคนพวกนี้อยากทำสงคราม ถ้าไปเปิดย้อนกรรมดู หรือย้อนประวัติศาสตร์ หรือย้อนพฤติกรรมดู จะรู้ว่าพ่อแม่ของคนพวกนี้เอาเด็กมาฝึกรบ เต็มใจให้ฝึกรบ